สวัสดีครั
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
บ
ะ
อ่า
สวัสดีพี่น้องชาวกรุงเทพครับ
พี่ พี่
เอื้อนไผ
นี่ผู้เบา
ผู้บ่าวไผมีแตะลูกเจ้าของนั่น
ลูกได้นั่น
เอาเขาอยู่ของเขาสิ
เออ
เอาบัตรที่ขี่รถบัสมากคนเป็นหนังสิ
เป็นจังไหนตอนขี่รถบัสมา
โอ้ยนานเลยกระตายด้วยแล้ว
มันถือไฟสวัสดีพี่น้องพี่น้องชาวกทม
อ่ามาเยี่ยมมาเยี่ยมพี่น้องอีกเทื่อหนึ่ง
ครับ
ห้าปีนี่ไม่ไปที่ไงก็เก่า
เออ
ที่แรกมาสิต่ออีกดิ
เป็นหยัง
เงินเบิด
เฮ้ยบอกความจริง
มา มาพี่ไก่รถหาขั้น
ปีนี้เด้
ที่เอ็ดโอ้
ปีหน้าปีหน้าเหลือจะขั้น
เนอะ
ปี
เดี๋ยวถามเลยเถอะตอนนี้งวดกระตู้ของมันยังจะเป็นหอดสิบเดือนไว้ซะ
ขอบคุณพี่น้องครับบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงพี่น้องมอบให้ทีมงานหมอลำมิติไม่สั้นเราบันเทิงศิลป์
ค่ะ
มายามปียามน้องฤดูกาลปีที่สองครับฝากศิลปินน้องใหม่
แมนค่ะ
เออ
มาล่ำไม้มามาล่ำหนาไม้หลายคนทั้งผู้เอกนางเอก
เออ
ทั้งโอ้ยหางเคียงกับหลายก็เก้าหมดนี่
คอยกันนาไม่เด้
โอ้เนาะจะถือว่าจะไหนหรอก
เอาเดี๋ยวฟังเพลงสะก่อนเออในช่วงรอบเดือรอบต้นเริ่มรอบต้น
รอบรอบหัวค่ำว่าไงเอ้าตอนนี้พี่น้องทั้งบ้านให้เบียง
หัวคำ พี่น้องทั้งบ้านกับมาพี่น้องนะครับรับชมทางออนไลน์ทางไลน์ไม่ได้ร้องเพลงที่เนี่ยฟังได้เสียงพี่น้องคอย
ครับผมอ่า นะ ให้กว่าตะเทียงเนาะ
เอ้ย
เว้าซื่อๆก็ได้เงินทีเดียวนี่ครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ตาแสบแต่แก้วมันขอบคุณครับขอบคุณที่แม่โอ้ยหักแพงเบิ่งเงี้ยงกัน
ย่างซื้อกันเลยนั่นเนาะ
ก็มาแล้ว
โอ้ยสาธุเด้อเกิดแต่ใดเป็นตะมาล่ำเลยเด้อ
นะ
แต่เป็นตะมาล่ำเลยแหละ
เป็นตี
เออ
เอาฟังเพลงซาซาตะกอนอาจารย์มา
เอิ้นพี่เอิ้นน้องทาพี่ทาน้องซ้ำเลิกงาน
แน่ตั้งสั้นแล้ว
เฮ้ยที่ตะเวนเถอะ
ขอบคุณครับขอบคุณไอ้ไส้ครับ
งานเพลงซาซาครับ เอิ้นพี่เอิ้นน้องเด้อนะครับผู้อยู่ภายนอกนอก
อีสานบ้านเฮาลมอุบลลงบนสาวอุดรเมื่อลมหนาวปีก่อนเจ้ามาคอนงานบุญสีเหลืองปากแดงแก้มขาวผูกผมยาวด้วยโบสีเหลืองมัดใจมาคนต่างเมืองเจ้าบอกเพียงจึงตามพระน้องและโสโกโสตกหิวตอน จากกันใกล้ชิดอยู่เพียงวันต้องจากกันของงานอายรอมัวสบตากันเกือบบ่ทันรถบขอสอ วันลาบอกอายรอส่งจอมอผู้สาวดอน แก้มวันอ่อนสาวนอนธานี หนุ่มอุบล คนนี้คอยข่าวคนดีด้วยใจอา บอน ญาติบ่าวสกล ลอยมาปนชิงไปก่อนกราบหา ใจขอพรบอกสาวอุดรอย่าใจมอง หนุ่มอุบล ยอมทนด้วยคำว่ารอ ขอบคุณ รอ จอมอสาวอุดร
ขอบคุณพี่
ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับโอ้ยเห็นพี่น้องแบบตื่น
ว่ามันไฟชนไปแล้ว
ลงมุนตาสาวอุดร
เอาละน้องที่มาทุกตัวเข้ามาด้านในขณะการเลือกความมวลพระราชบัญญัติจุฑาพี่ทาน้อง ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่น้องครับรอบพบป้าพี่น้องสะกอนช่วงแรกอาเต้ยอาจารย์จากสามสี่ผลงานก่อนก่อนเข้าสู่รูปแบบคอนเสิร์ตกับทีมงานลูกหลานซ่านเราบันเทิงศิลป์ครับ
พอเด้อพี่น้องเด้อ
และตาบไปเดือน ยังใส่แจง ดวงตะเวนยังมีแสง คนเสียแดงยังคือเก่า เอาในใจไอ้สงข่าวบอกให้สาวเด้อกับผู้เป็นคน หูดอกนั้นเด้อ อันยำเหงาเจ้าก็เริ่มเติมรักให้ชัดเจน ขอบคุณที่แม่ครับ สำหรับคนเสือแดง บอกเปลี่ยนแปลง ดอกคอ น้อย
เจ้าเจ้าเจ้า เอาละน้องที่มาทุกตัวเข้ามาด้านในขณะการเด็กความมวลขาพี่ขาน้องเด้อ
เมื่อที่เป็นแฟนแต่ก็เชื่อไม่เคยเปลี่ยนใจทักมาแล้วใจนั้นเท่าไรก็ไม่เปลี่ยนไป เกิดเป็นพี่ชายที่จะดีเหมือนเมื่อวันที่แดงวันนั้นกับวันนี้ยังดีใจ เดิมพี่ได้รักเจ้าอย่างไรแม้เธอเปลี่ยนไปก็จะไม่หาใครมาเติมยังเฝ้าคอยรักและน้องเจ้าเหมือนเดิมยามที่ตะเลิงก็คนทำพาใจของตา
ขอบคุณที่ใจด้วยเดียว
มาได้พี่ตกหัวใจกันกับถือบุญกลับมาได้พี่ตกหัวใจกันกับถือบุญหากแม่คุณลงมันกับเราของไอ้คุณลงแค่แต่เงินให้มันถึงลงใจเจ้าอย่าอายน้องใจเจ็บเยอะ กลับมาเลยกลับมายึดครองคนเดียว หัวใจพี่แดงเปิดต่อเจ้าทุกเวลาสองมือของพี่ยังยินดีไปเช็ดน้ำตาน้องอย่ากังวลเลยนะการบ้านว่าเป็นพลานอยู่ไทยไทยดำเขาทำให้เจอสิ่งแสงพี่คนชื่อแดงไปความตายในความสงสารเมื่อคนช้ำเกิดอย่าตะเลิดไปเลยน้องอายต้องแก่ให้บุญวันนั้นกับวันนี้ที่รัก เอาทางก็บ่ไปนั่งมาทักเจ้าจักหน่อยเอาบ้างก็บ่ไปนั่งมาทักเจ้าจักหน่อยถึงไม่คอยถึงจะเต่าคำบอกเหมือนแดงเปลี่ยนปีเปลี่ยนแปลงแต่คนชื่อแดงไม่เคยเปลี่ยนใจ เสียงลำของอายก็บรรยายให้คำปลอบโยนไม่เคยทำยีใจพี่นี้มีแต่รู้ตนรักเจ้าอย่างสองคนยังเป็นคนชื่อแดงใจเด้อ มาเติมพลังใจเด้อเจ้ามาเติมพลังใจเด้อเจ้าหากเป็นเงาสังเจ้าอยู่อาที่อาสาจะเป็นบ้าเป็นแก้วเป็นแสงใจนี้ที่ของมีแต่น้ำตาไหลแต่มีชายชื่อแดงคนนี้ จะรับมัน ด้วยรอยยิ้ม
ขอเสียงคนที่ด้วยไปหน่อยแล้ว
ขอบคุณกำลังใจพี่น้องเด้อ
ไอ้พี่น้อง
โอ้ยโนนางโนนางก็ถึงพระนองพระนองเป็นกินสองก่อนไทยเป็นพระนองพี่น้องคนไทยพี่น้องไทยก็ได้สองทางทางว่าแก่พี่น้องมีว่าเขาเก็บไปรับท่านเป็นเอออย่างที่บังทั้งตัวไอ้มาเย็นต้องเจ้าเบาทั้งตัวไอ้มาเย็นต้องเจ้าเบาเก็บของยาวแต่ถูกเขานั่นแค่มันย้ำแต่เศร้าใจไปรับไปสู่ประเพณีที่ผมมาบัง แค่นั้นนี่ที่เขียนคือคนก็จริงเออมาบา ที่แม่นาง
เจ้าเจ้าเจ้า
หมดทางหมดสิ่งทุกอย่างได้ไปหน้าต่างจ้องดูแสงไฟ ตอนค่ำถูกคนลางไหลอยากเป็นแม่ไม้ไปวิ่งเข้าตาเธอ สีแดงชุดวิวาน้องใหม่
สวย
อยากเป็นแม่ไม้ไปวิ่งเข้าในตา ให้มันหมดทั้งสองคนเลยนะเมื่อพิจารณาที่ก็กลัว ว่า แดงสาม จังหวะ
ป้าจานแหลมมาเบิ่งหลังเนาะ
ขอบคุณครับ
เป็นแต่นี่เป็นคนบอก
ใจเอ๋ก็ทำให้เธอไว้หน้าตาแต่ว่าทำให้เธอไว้หน้าตาของไม่เป็นทางไม่มาเป็นพี่เจ้าไว้ตาจอดังเป็นแก่เขาเขาบ้าบุญก็ต้องไปตามไปไหนคุณต้องไปไปด้วยให้จุดยอคุณต้องไปไปด้วยให้จุดยอรอจะมองติดตามแรงไม่เอา ในน้ำบัว แต่ตัวยังตั้งในตามันโลกลาดอยู่ในหัวใจ เมื่อขยับตัวมาบันได จะยกมือไหวให้บอกก่อนลา เอ้ยแต่นาทีกา มันเป็นข้อปากถ้าพี่ไม่ทนทุกกัน ได้แต่ละเมอละเมอนอนฝันอีกสองสามวันให้เจ้าป่าโผล่มา
เอาแม่หัวเสียแล้ว
ตามันไม่ว่าใจก็ตามตามันมันไม่ได้ก็ตาม ก็หลังได้เบา เจ้าก็ยังเป็นเป็นไหมมาแต่เจ้าก็ยังเป็นเป็นไหมตาบ่มามาอีกเลยคอยบอก ที่สิขอ อีนางน้อง อีนางน้อง ขอบคุณครับ ท้องฟ้าแจ่มดาวแต้มใสใส คิดในใจว่าฉันอยากมีเธอคิดอยากเห็นคิดอยากเจอ อยากมีเธอเคียงข้างดังคุยกัน ลมเย็นเย็นปกอายตรง เธอโลกตรง ใต้แสงจันทร์เสียงเบาๆจบลำนั้น ดังสวรรค์ มันลงมา มาจะดอกดอกเมมาจะตัวมองดาวกับเทียนเดือนที่ป่าทุกคนทั้งหลายแม่มาไอ้จะมามากับเธอที่ที่เจอที่ที่ไหนคุกที่กระดังมาบอกต้องพูดป้าฉันเคยบอกคิดไปเห็นแต่เจ้าโทษแต่บอกสู่ฟังด้วยใจบางฟ้าไปจะเป็นสุดท้ายหากเจ้าลายจนบ่ปิดบ่บัง ยามมีทุกข์ที่อยากเล่าให้ฟังคิดได้คิดได้หวังอยากไปร่วมดนตรี
ยิ้มยิ้ม
บ่ว่าอายคือตัวเจ้า ไป ยืดเข้าไอ้แบบโตทบีที่ฟ้าอยากว่าโอกาสดีเถิดหน้าผู้ดีเจ้าเข้าใจ
เขามาก่อนเขามาเลยพออีแม่เลย
ขอบคุณครับ ด้วยใจ ว่าเท้าจะแลไปน้ำตา หักเจ้าลายจนหัวที่ก็คำยามมีทุกข์พี่อยากเล่าให้ฟังที่เคยคิดใจมาอยากไปอวดคนดี โอ้บ่น้ออายคิดทอดเจ้า มาเยือเยือเท่าไอแบกทุกทวี เพียงคิดมามาโอกาสนี้เถิดหน้าคนที่จะบอกความในใจ ไปเอาให้เจ้า ไปมาเอาพี่เจ้าจะเมาเป็นไห้เป็นแฟนแม้เป็นเป็นข้าเป็นป่าอยู่ผู้เดียวเดียวสาวอื่นใจไอ้บ่นั้นทำให้ความมันกินหอดจักเจ้า เอาเอา ขึ้น
ไปไปไป ไป ไปร้อยเดียวนะไป
ไปกันต่อครับ
ขอบคุณน้องใจร้อยเดียวก็แล้วกันค่ะขอบคุณพี่น้องทุกคนนะขอบคุณบ้านฮักจักรพันธ์ลำเพลินขอบคุณแม่อุ้มเด้อวันที่เก้าหยองนะแม่เด้อ เอาแม่พี่น้องซื้อมาซื้อตั๋วเข้ามาด้านในเด้ออีกน้อยในเบื้องเก้าจากทีมงานบ้านเราเด้อ
ชีวิตเราเศร้าระทมอก ทุกวันคืนไม่มีวันเสื่อมคลายเมียใจรักของพี่มากลับกลาย สุดเสียดายแม่ก็จะมาอภัย ใจใจของเจ้าจะแปรเปลี่ยนที่เคยเตือนเจ้าแล้วจำได้ไหม ว่าคนที่ตัวพี่อย่าเปลี่ยนใจ ก่อนที่ไปซาอุดีอาระเบีย
เอาไปนะ
เสียใจดีเมียโตเป็นเมียเพิ่นจะได้เงินให้เจ้าผัวได้ส่งมา
สู้เขาแล้วสู้เขา
บอกแล้วนะให้เจ้าเจ๊เจ๊นะได้จะเอาใจมาได้เงินให้เขาใส่เขาเอาเงินแล้วก็เอาเมียของคือแม่นี่เลที่นอกเมียคอยตั้งเป็น
ขอบคุณค่ะ
ไปโลดเป็นขันเมาเรื่องเมียมาสร้างบ่ตายคำตา
ว่าไง
ไว้หากิน ผมท้องเอ่ย
ขอบคุณบางปูโปรโมชั่นก็แล้วกันค่ะจัดงานสถานที่บางปูโปรโมชั่นขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อ ซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามาด้านในสิริแล้วนะพี่น้องเด้อ
ชีวิตเราเศร้าระทมอก ทุกวันคืนไม่มีวันเสื่อมคลายเมียใจรักของพี่มากลับกลายสุดเสียดายแม่พอจะมาอภัย
จ้าจ้า
ใจเอ๋ยใจของเจ้าจะแปรเปลี่ยนที่เคยเตือนเจ้าแล้วจำได้ไหม ว่าคนที่ตัวพี่อย่าเปลี่ยนใจ ก่อนที่ไปซาอุดีอาระเบีย เสียใจเมียโตเป็นเมียเพิ่นจะได้เงินให้เจ้าผัวได้ส่งมา
ไอ้ถอยแล้ว
บอกแล้วนะให้เจ้าใจเป็นทางยังจะเอาใจมาใจให้เขาใส่เขาเอาเงินแล้วยังเอาเมียของคืนแม่นี่เล ที่โนเมียก็ดีสร้างเป็น ไม่รู้เต้นคันเว้าเรื่องเมียมังสร้างบ่ตายซ้ำสา โอ้ยหากินผู้หญิงเออ
ขอเสียงคนพยานผัวแล้ว โอ้ มีแต่คนพยานผัวอยู่ดีเลย เสียงตะมือดังๆค่ะ
ผู้ใดปรบมืองวดสิมาสามตัวตรงเด้อ
นี่ยังมาหน่อยสิ
มาหน่อยจะได้ซีซี
โอ้ยอย่าเราเรียนที่ที่กูขี้เกียจถ้าเอิญกูที่กูขี้เกียจจะขวางอยู่ เลขพ่อเลขแม่บอกที่ที่ขี่ขาเขา
จะคล้องก็เป็นตะถือหลายก็มูอ่ะ
ถึงว่าแม่งว่าฝันนักเทีย
ตั้งชื่อหอดซี
กูอายุมันจะออกซื้อกู กูฝันว่าท่านมาคุ้มสี่กูว่าสิ
เนี่ยแต่ซีซีพอดีตัวสัน
นี่ถ้าฝันว่าได้สี่นักเทียกูอยากบอกออกคนมาซื้อ
โอ้ยขอบคุณพี่น้องครับเอาซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามา
อ่าอันนี้ถือว่าพอยากทดสอบไม่ไม่มันซื้อ
ฮะ
ไม่ไม่
ไม่ไม่เตี๋ย
ว่าเป็นซื้อไม่ดิ
อย่าง
เชือกไม่ เชือกไม่ไม่ซื้ออยากมาลอง
เชื่อไหมไหม เออ
ถ้าอยากเห็นพี่ให้น้องว่าเมียคนมาหลายเป็นเมียพอยากเห็น
ครับ
อันนี้มือมือมาธรรมดาคนท่านไหนมา
ตุ่มกันเข้ามาเลยพี่น้องเด้อ
เว้ยรับเปิดทั้งสีหลายคนนี่รถเสียกูรถ
แม่เป็นยังไง
พี่เนาะ กูอยากจะมาเปิดบอกเขาสอนผู้เดียว
พี่น้องกำลังเข้ามาโทษเอิญกันเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องทั้งไลฟ์สดกำลังเบิ่งหน้าไลฟ์สดอยู่ใจหนึ่งใจสองสิมาดีบ่บ่มาดีบ่
ค่ะ ฟังนี่ที่มีแต่ อ่าผู้เกษียณเคยอยู่ราชการแล้ว
เออ ฟังนี่ดิ
ฟังนี่ที่มีหมู่เห็นง่ายย่ำขึ้นย่ำเว้น
ตรงกลางดิ
หมู่กลางหมู่นี้ผัวมาตัวนี้
ดีใจเพื่อนนี่
เดี๋ยวถ้าหมู่กะหรี่ก็หมู่กระเทยถ้าจะไม่จะน้อย
พี่น้องเจ้าพ่อท่านมาติ
เขียนคิ้วอยู่
อะไรออกมา
เขียนเกี่ยวอยู่
เขียนในว่างานดอกมูประกาศไปหาหมู่กระเทยผมยาวเด้อ
เออ
หมู่กระเทยผมยาว
เบาแห้งๆเออ
ฟังอะไรสวนนี่ฟัง แต่งตัวสวยๆเลยผมยาวมันขึ้นมายิ่งเลย
เพื่อหยัง
มันคือฤาษี
เดี๋ยวนี้เขาหยิบผมสั่น
นี่
เออนี่เขาอย่างนี้
ไม่อยากไม่อยากเป็นไม่อยากเป็นเกย์ที่ผิว
เอาเอินพี่น้องตุ้มโฮมกันต่อมาพี่น้องเดี๋ยวส่งของงานโชว์
ค่ะ
เงาๆไปมือนี้ศิลปินรับเชิญ
เขาเพิ่นเพิ่นบอกเพิ่นอยู่จะฝ่าว่าศิลปินเชิญผู้หูจักอยู่
เออ
เพิ่นมาขอรับพี่บ่ายยังเหลือแต่เว้นเถอะต้องหกโมงพุ่น
โอ้ย ก็พี่บ้าเขาเด่นดิ
นี่
เออเห็นว่าคือหมู
บ่คือไผพี่น้องมาตั้งหกโมงเขาทางเด่นเลย
เออ ขันสั้นเราไปเล่นขันสั้นเราไปเล่นอยู่หมอชิดสองพี่น้องมาต้องหกโมงแรงเลยเด้อ
หกโมงแรกเลยครับพี่น้อง
เออ
เขตปริมณฑลเขตบ่ได้กระทางหกโมงแรกเลยคือเด่นแล้ว
ตุ้มตั้มตุ้มตั้มไปแล้ว
ไปท่านจะตื่นอยู่คนอื่นเป็นผู้คอยเอา เมื่อไงปากมันก็ได้ท่า
ปากก็มา
เขาได้สลักโอ้ยแม่
ไปพี่น้องเอินอีกแล้ว
โอ้ยพี่แม่
เออ
ขอบคุณค่ะ
เออ
ขอบคุณค่ะ
ชุดแดงๆมันก็ไปดีไปแน่เถอะ
เขาจะปล่อยแล้วเขาจะปล่อยได้หน่อยแล้ว
มาขึ้นมา
เอาบทสูตรได้หน่อยบทเด้อ
เอาเดี๋ยวส่งงานโชว์ส่งพิธีกรเนาะต่อเบิ่งโชว์งามๆยาวๆไปจนฮอดพุ่นละ ฮะ
เฮ้ย
คุณไหน ไป ฮอด
เสียงปรบมือดังๆครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
เอาพอกันอีกรอบ
ครับ